บทที่ 36 หลินเย่าหยางเดินไปด้านหน้าอ้อมต้นไม้ต้นหนึ่งไม่ไกลตรงหน้าหลังจากผ่านมาแล้วหลินเย่าหยางก็ยืนนิ่งอยู่ที่เดิมตรงหน้าเขาเป็นทะเลสาบขนาดใหญ่น้ำใสเป็นประกายแต่เขารู้สึกว่ารอบทะเลสาบไม่มีชีวิตชีวาไม่ได้ยินแม้แต่เสียงนกร้องทั้งทะเลสาบเงียบสงบ หลินเย่าหยางมองไปที่ทะเลสาบตรงหน้าเขาหันไปหาหนูไฟที่อยู่ข้างๆและถามว่าคุณต้องการให้ฉันดูสิ่งนี้หรือหนูไฟนั่งอยู่บนไหล่ของหลินเย่าหยางเมื่อหลินเย่าหยางเดินอ้อมผ่านต้นไม้มาถึงทะเลสาบในที่สุดอุ้งเท้าที่ชี้ไปข้างหน้าก็ถูกปล่อยลงมาหนูไฟเห็นว่าหลินเย่าหยางหันศีรษะมาถามคราวนี้ดูเหมือนจะเข้าใจสิ่งที่หลินเย่าหยางกำลังพูดและพยักหน้าให้เขา หลินเย่าหยางรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยแม้ว่าความแข็งแกร่งของหนูไฟตัวนี้จะไม่ดีนักแต่ IQ ของมันผิดปกติจริงๆสามารถเข้าใจคำพูดง่ายๆของมนุษย์ได้ปกติอย่างน้อยต้องงอเป็นสัตว์ร้ายระดับ3หรือ4ขึ้นไปความแข็งแกร่งของสัตว์ร้ายประเภทนั้นสามารถเทียบได้กับปรมาจารย์ยุทธหรือเจ้ายุทธในหมู่มนุษย์ หลินเย่าหยางมองหนูไฟด้วยความประหลาดใจเขาประหลาดใจกับความฉลาดที่น่าเหลือเชื่อของหนูไฟอย่างไรก็ตามดวงตาของหนูไฟก็ส่องแสงสับสนเช่นกันไม่รู้ว่ากำลังคิดอะไรอยู่หลินเย่าหยางมองไปที่ผิวน้ำที่เงียบสงบจนน่ากลัวเขาขมวดคิ้วและเดินเข้าไปใกล้ทะเลสาบมากขึ้น ตึงหลินเย่าหยางรู้สึกราวกับว่าชนเข้ากับอะไรบางอย่างเขาถูหัวและเพ่งมองไม่มีอะไรอยู่ตรงหน้าแล้วจะชนเข้ากับอะไรได้อย่างไรหลินเย่าหยางมองอย่างระมัดระวังแล้วพบว่ามีฟิล์มแสงบางๆอยู่ตรงหน้าเขาดูเหมือนว่ามีไว้เพื่อปกป้องสิ่งของในนั้นไม่ให้คนอื่นค้นพบ นี่มันอะไรเนี่ยหลินเย่าหยางอดไม่ได้ที่จะกระซิบกับตัวเองคราวนี้หลินเย่าหยางยังไม่ทันถามระบบก็อธิบายให้หลินเย่าหยางฟังก่อนนี่คือม่านพลังงานที่สร้างโดยผู้มีอำนาจเพื่อสร้างพื้นที่ส่วนตัว ไม่ว่าจะมีอะไรอยู่ที่นั่นหรือเกิดอะไรขึ้นภายในนั้นก็จะไม่มีใครรู้ โล่พลังงานขนาดใหญ่เช่นนี้สร้างขึ้นโดยสัตว์ร้ายระดับ7หรือ8เป็นอย่างน้อย เสียงของระบบไม่เคยจริงจังขนาดนี้มาก่อนหลังจากได้ยินสิ่งนี้หลินเย่าหยางก็เหงื่อแตกทันทีอะไรนะสัตว์ร้ายระดับ7หรือ8เขาจะเผชิญกับการดำรงอยู่ที่เลวร้ายเช่นนี้ได้อย่างไรหลินเย่าหยางต้องการหันศีรษะกลับและจากไปทันทีแต่ระบบในหัวของเขายังคงพูดต่อไป คุณต้องการเข้าสู่ม่านพลังงานหรือไม่ ระบบสามารถเปิดทางเข้าได้หลินเย่าหยางไม่ได้ตั้งใจจะเข้าไป แต่เขายังคงถามในหัวของเขาจะได้รับสิ่งดีๆอะไรไหมถ้าเข้าไปไม่รู้อาจจะเป็นสมบัติอัจฉริยะลูกสัตว์ร้ายระดับ8ไข่ของสัตว์ร้ายหรือแกนคริสตัลระดับสูงหลากหลายชนิด หัวใจของหลินเย่าหยางที่เงียบงันก็ร้อนขึ้นอีกครั้งลูกสัตว์ร้ายระดับ8หากรับมาแล้วฝึกฝนให้เป็นสัตว์เลี้ยงจุในอนาคตมันจะเป็นประโยชน์อย่างมากสัตว์ร้ายระดับ8มีสติปัญญาไม่ต่างจากมนุษย์มากนักอาจจะฉลาดกว่าคนทั่วไปด้วยซ้ำลูกของมันย่อมไม่อ่อนแอโดยธรรมชาติ หลินเย่าหยางก็บังเอิญมีทักษะเสริมอย่างผู้ฝึกสัตว์พอดีหากเขาสามารถได้ลูกหรือไข่สัตว์ร้ายก็คงจะดีหลินเย่าหยางถามในใจว่าถ้าฉันเข้าไปจะโดนสัตว์ร้ายพบตัวไหมถ้าคุณอยู่ภายใต้การคุ้มครองของระบบจะไม่ถูกพบตัว ถ้าคุณเลือกที่จะบุกเข้าไปด้วยตัวเองคุณจะถูกพบตัวจากสัตว์ร้ายในเวลาอันสั้น ภายใต้การคุ้มครองของระบบคุณไม่สามารถใช้ทักษะการต่อสู้ ใดๆได้หลินเย่าหยางเข้าใจ นี่คือสัตว์ร้ายระดับ 8 นอกจากสัตว์ร้ายระดับ 9 ที่เคยได้ยินเพียงตำนาน สัตว์ร้ายระดับ 8 อาจกล่าวได้ว่าเป็นผู้มีอำนาจสูงสุดบนแผ่นดินนี้แล้ว หลินเย่าหยางยังคงกลัวเล็กน้อย แต่เมื่อคิดถึงลูกสัตว์ร้ายระดับ 8 ความเย้ายวนนั้นไม่อาจจินตนาการได้ หลินเย่าหยางสูดหายใจเข้าลึกๆและพูดกับระบบในใจว่าฉันอยากเข้าไป ระบบไม่ได้ตอบหลินเย่าหยางแต่ทันใดนั้นก็พบว่ารอบตัวเขามีรัศมีบางอย่างล้อมไว้หลินเย่าหยางรู้ว่านี่อาจเป็นสิ่งที่เรียกว่าการคุ้มครองของระบบเมื่อหลินเย่าหยางเห็นว่ารัศมีรอบตัวเขาควบแน่นแล้วเสร็จเขาก็เดินไปที่ม่านแสงตรงหน้า ก่อนจะเข้าไปหลินเย่าหยางหยิบหนูไฟบนไหล่ไปวางบนพื้นแล้วพูดว่าคุณอยู่ที่นี่รอฉันครบชั่วโมงถ้าฉันไม่ออกมาคุณต้องจากไปหลังจากนั้นหลินเย่าหยางก็เดินตรงไปที่ม่านแสงหนูไฟที่อยู่ข้างหลังไม่ได้ตามไปเมื่อหลินเย่าหยางเดินเข้าไปในม่านแสง เขาคิดว่าจะถูกปิดกั้นเหมือนเดิมหรือไม่ อย่างไรก็ตามไม่มีสิ่งนั้นเขาสังเกตเห็นว่ารัศมีที่ล้อมรอบเขากำลังส่องแสงเล็กน้อยเขาเดินเข้าไปในม่านแสงขนาดใหญ่โดยไม่มีสิ่งกีดขวางราวกับว่าไม่เคยมีบางอย่างอยู่มาก่อนหลังจากที่ร่างกายทั้งหมดของเขาเข้าไปในม่านแสงหลินเย่าหยางก็พบว่าภาพทั้งหมดที่อยู่ตรงหน้าเปลี่ยนไปเขายืนนิ่งอยู่กับที่จ้องมองภาพที่อยู่ตรงหน้า ทะเลสาบที่เดิมที่เงียบสงบตอนนี้ในสายตากลายเป็นทะเลสาบที่เกือบจะแห้งเหือดไม่มีน้ำเหลืออยู่มากนักที่น่าตกใจคือกลางทะเลสาบมีสัตว์ร้ายขนาดใหญ่2ตัวยืนอยู่กลางอากาศหลินเย่าหยางไม่เคยเห็นสัตว์ร้ายระดับนี้มาก่อน ดังนั้นเขาจึงไม่รู้ว่ามันคือตัวอะไร สัตว์ร้ายตัวหนึ่งดูเหมือนเสือมี3หัวแต่ละหัวมีสีที่แตกต่างกันมันมีปีก4ปีกอยู่ด้านหลังแต่ละปีกมีความยาวเกือบ10เมตรที่กำลังกระพือเพื่อพยุงปีศาจเสือให้ลอยอยู่บนท้องฟ้าได้ บทที่37ร่างกายของปีศาจเสือถูกปกคลุมไปด้วยลวดลายจิตรกรรมที่แปลกประหลาดหลินเย่าหยางมองดูมันและรู้สึกว่าจิตใจของเขากำลังถูกบางสิ่งบางอย่างดึงดูดออกไปหลินเย่าหยางจิตใจล่องลอยร่างกายดูเหมือนจะควบคุมไม่ได้พร้อมที่จะก้าวไปยังตำแหน่งของปีศาจเสือ ปีศาจเสือมี3หัวแต่มีเพียงหัวเดียวเท่านั้นที่แผ่พลังชีวิตออกมามีแสงกระพริบอยู่ในดวงตาของมันจู่ๆก็มีแสงสีม่วงแวบผ่านดวงตาของหลินเย่าหยางทำให้เขารู้สึกตัวขึ้นมาในทันใดราวกับว่ามีอะไรบางอย่างปลุกเขาให้ตื่นหลินเย่าหยางยืนอยู่ที่เดิมร่างกายสั่นสะท้าน หลังจากกลับมามีสติสัมปชัญญะเขาพบว่าตัวเองเดินไปแล้วหลายเมตรในทิศทางของปีศาจเสือหลินเย่าหยางเหงื่อแตกพลั่กปีศาจเสือน่ากลัวมากมันไม่ได้แสดงพลังเวทมนต์ใดๆเลยเขาแค่มองดูลวดลายบนร่างกายของมันก็รู้สึกหลงไหลราวกับถูกปีศาจเข้าสิงในตอนนี้เองที่ระบบส่งเสียงขึ้นในใจของหลินเย่าหยางว่านี่คือสัตว์ร้ายระดับ8พยัคฆ์เทพเมื่อสัตว์ร้ายระดับสูงยกระดับก็เหมือนกับผู้ฝึกฝนมนุษย์ เนื่องจากพวกมันแข็งแกร่งเกินไปแม้แต่สวรรค์ก็ยังอิจฉา จึงมีการส่งทันสวรรค์ลงมาเพื่อลงโทษผู้ฝึกฝนระดับสูง หากไม่สามารถผ่านมันไปได้ก็จะเป็นการหยุดเส้นทางการฝึกฝนหรือตายไปแต่พยัคฆ์เทพดูเหมือนจะได้รับพรจากสวรรค์ไม่ว่าจะฝึกฝนไปถึงระดับใดก็จะไม่ดึงดูดทันสวรรค์ราวกับว่ามีวิธีลับที่สามารถหลอกลวงสวรรค์ได้อย่างไรก็ตามพยัคฆ์เทพที่ทะเยอทะยานบางตัวจะไม่ใช้ความสามารถนี้แต่จะดึงดูดทันสวรรค์อย่างแข็งขันเพื่อขัดเกลาตัวเองให้แข็งแกร่งขึ้นนำไปสู่พลังอำนาจที่น่ากลัวยิ่งขึ้น หลังจากฟังคำอธิบายของระบบหลินเย่าหยางพูดไม่ออกระดับของสัตว์ร้ายตัวนี้สูงมากจริงๆและไม่ต้องผ่านทันสวรรค์พยัคฆ์เทพเมื่อเทียบกับผู้ฝึกฝนและสัตว์ร้ายอื่นๆแล้วจะเรียกว่าโคตรโกงก็ไม่แปลกเดิมทีเสือก็เป็นจุดสูงสุดของเผ่าพันธุ์สัตว์ร้ายอยู่แล้วต้นกำเนิดก็ดีกว่าสัตว์ร้ายทั่วไปมากตอนนี้ยังมีวิธีหลีกเลี่ยงทันสวรรค์ที่ทุกคนต้องเผชิญอีกไม่จำเป็นต้องทนกับอัตราการตายในระดับการฝึกฝนที่สูงมาก หลินเย่าหยางละสายตาจากเสือและมองไปที่สัตว์ร้ายที่อยู่ตรงข้ามสัตว์ร้ายที่อยู่ฝั่งตรงข้ามนั้นดูเหมือนกวางเอลเมื่อเทียบกับรูปลักษณ์ของพยัคฆ์เทพแล้วมันดูน่าเกลียดมากดูไม่เหมือนสัตว์ร้ายระดับเดียวกับพยัคฆ์เทพ แต่สิ่งที่น่าดึงดูดใจที่สุดก็คือเขาของกวางเอลนั้นใหญ่โตมากเหมือนกับกิ่งไม้จำนวนนับไม่ถ้วนและเขาทั้งอันก็ใสแจ๋วจนแทบจะมองไม่เห็นด้วยซ้ำหลินเย่าหยางไม่เคยเห็นสัตว์ร้ายชนิดนี้มาก่อนเช่นกัน ดังนั้นเขาจึงถามระบบและได้รับคำตอบว่าสัตว์ร้ายตัวนี้ไม่มีสายเลือดพิเศษมันเป็นเพียงสัตว์ร้าย ธรรมดาธรรมดาหลินเย่าหยางคิดว่ามันเป็นเรื่องไร้สาระใครก็ตามที่สามารถเติบโตจนเป็นสัตว์ร้ายระดับ8ด้วยความพยายามของตัวเอง ไม่ว่าจะมีสายเลือดหรือเผ่าพันธุ์ใดก็ตามจะธรรมดาได้อย่างไรหากสัตว์ร้ายที่เหมือนกวางมีทายาท มันก็คงไม่อ่อนแอไปกว่าทายาทของพยัคฆ์เทพเท่าไหร่ หลินเย่าหยางมองไปที่สัตว์ร้ายทั้งสองตัวที่อยู่ตรงหน้าเขาไม่กล้าที่จะส่งเสียงเพราะเกรงว่าจะถูกค้นพบหากเขาไม่ระวังจะต้องทิ้งชีวิตไว้ในสถานที่บ้าบอแห่งนี้เป็นแน่ดูจากท่าทางของสัตว์ร้ายทั้งสองก็ดูเหมือนจะกำลังต่อสู้กันบางทีเสียงดังเมื่อคืนนี้อาจเกิดจากพลังที่ยิ่งใหญ่ทั้งสองนี้ก็เป็นได้ ภายใต้การจ้องมองอย่างตั้งอกตั้งใจของหลินเย่าหยางพยัคฆ์เทพก็เปิดปากพูดกับกวางที่อยู่ตรงหน้าว่าอย่าให้มันเกินไปสมบัติอัจฉริยะประเภทนี้ได้รับโดยคนที่ถูกลิขิตคุณคิดจริงๆหรือว่าฉันจะอ่อนแอลงเมื่อมีลูกชายจริงๆแล้วพยัคฆ์เทพตัวนี้เป็นเสือตัวเมีย หลินเย่าหยางประหลาดใจเล็กน้อยแต่ไม่กล้าที่จะดำเนินการใดๆเขานั่งยองๆอยู่ที่นั่นต่อไปเพื่อฟังบทสนทนาของสัตว์ประหลาดที่ทรงพลังทั้งสองกวางเอลเปิดปากพูดกับพยัคฆ์เทพว่าฮ่าฮ่าฮ่าพยัคฆ์เทพผู้โด่งดังฉันจะกล้าทำเช่นนั้นได้อย่างไร แต่สมุนไพรแปลงร่างที่คุณได้มานั้นมีประโยชน์กับฉันมาก คุณสามารถหลีกเลี่ยงทันสวรรค์ได้ด้วยทักษะตามธรรมชาติของตัวเอง ทำไมต้องทำลายสมบัติธรรมชาติให้เสียเปล่า ฉันจะขอแลกเปลี่ยนสมุนไพรแปลงร่างกับสมบัติที่มีมูลค่าเท่ากันคุณก็ไม่ได้เสียเปรียบอะไรเลย เมื่อกวางเอลพูดมันจะส่งคลื่นเสียงเหมือนผู้ชายที่ดึงดูดใจหากคอนอจริงๆพูดอาจดึงดูดอสาวๆได้มากมายพยัคฆ์เทพที่กำลังบินอยู่กลางอากาศเต็มไปด้วยความโกรธพูดว่าฉันแค่ไม่อยากแลกเปลี่ยนคุณจะทำอะไรได้ ฉันรู้ว่าคุณไม่อาจต้านทานทันสวรรค์ในครั้งต่อไปได้ฉันไม่ได้โง่อย่าเสียเวลาแล้วออกไปจากที่นี่ซะ ฉันจะไม่เอาความกับคุณที่ทำให้ทะเลสาบของฉันยุ่งเหยิง บทที่38หลินเย่าหยางเห็นว่ากวางเอลไม่เต็มใจจากไปอย่างเห็นได้ชัด ในที่สุดมันก็ไม่ทนอีกต่อไปกวางเอลพูดด้วยน้ำเสียงหดหู่เล็กน้อยกับพยัคฆ์เทพว่าในกรณีนี้อย่าโทษฉันที่ไม่สุภาพแม้ว่าฉันจะฆ่าคุณไม่ได้แต่ไม่มีอะไรที่แน่นอนฉันไม่สามารถทนต่อทันสวรรค์และอาจจะตายก็จริง แต่ยังมีเวลาอีกมากกว่า100 ปีก่อนที่ภัยพิบัติครั้งต่อไปของฉันจะเกิดขึ้นคุณควรดูแลสมบัติของคุณให้ดี555เมื่อพยัคฆ์เทพได้ยินคำขู่ของกวางเอลที่อยู่ฝั่งตรงข้ามมันก็โกรธมากและหัวเราะเยาะเมื่อไหร่ที่มีผู้อื่นกล้าขู่มันต่อหน้าแบบนี้แม้ว่าสัตว์ร้ายที่อยู่ฝั่งตรงข้ามจะอยู่ในระดับเดียวกับมันแต่เพราะสายเลือดของพยัคฆ์เทพอย่อมมองว่ากวางเอลอ่อนแอว่ามันจึงพูดอย่างใจเย็น คุณยังต้องการขโมยหรือไม่ ฉันหวังว่าคุณจะมีความสามารถบางอย่าง กวางเอ๊ลไม่ได้พูด แต่เห็นได้ชัดว่ามีบางอย่างผิดปกติความผันผวนของพลังงานในอากาศทั้งหมดดูเหมือนจะปั่นป่วนในทันที หลินเย่าหยางซ่อนตัวอยู่ในระยะไกลหลังจากแอบฟังบทสนทนาระหว่างสองสัตว์ร้ายระดับสูงสุดของเทือกเขาสัตว์ร้ายมาสักพักก็พอเดาเหตุผลได้ คร่าวๆ ดูเหมือนว่ากวางเอ๊ลใกล้จะต้องรับทัณฑ์สวรรค์ครั้งต่อไปแต่มันรู้ตัวว่าไม่สามารถทนต่อภัยพิบัติได้ ดังนั้นมันจึงค้นหาสมบัติหายากในเทือกเขาสัตว์ร้ายจนมาเจอกับพยัคฆ์เทพศัตรูของมัน เพื่อรักษาหน้าจึงบอกว่าจะแลกเปลี่ยนสมุนไพรแปลงร่างกับสมบัติสวรรค์อันล้ำค่าไม่แพ้กันกับพยัคฆ์เทพ อย่างไรก็ตามพยัคฆ์เทพไม่ได้โง่เป็นไปได้อย่างไรที่จะปล่อยให้ศัตรูหลีกเลี่ยงภัยพิบัติและต่ออายุได้อีกครั้ง ที่สำคัญความแข็งแกร่งของศัตรูจะเพิ่มขึ้นอย่างมากหากมันรอดมาได้ เมื่อพูดถึงเรื่องนี้กวางเอ๊ลตัวนี้ก็น่าทึ่งเช่นกันที่สามารถมาถึงระดับ 8 ได้ทุกขั้นตอนที่ก้าวหน้านั้นยากมาก อย่างไรก็ตามกวางเอ๊ลซึ่งอาศัยสายเลือดธรรมดาได้มุ่งมั่นฝึกฝนจนประสบความสำเร็จระดับ 8 โดยธรรมชาติแล้วนี่คือการเพิ่มความระมัดระวังพยัคฆ์เทพ หากสัตว์ร้ายธรรมดาได้รับสมุนไพรแปลงร่างไปมันก็สามารถแปลงร่างเป็นมนุษย์ได้แม้ว่าจะเป็นการตรวจสอบของผู้แข็งแกร่งก็ไม่สามารถค้นหาความผิดปกติ ใดๆได้ ยิ่งไปกว่านั้นสมุนไพรแปลงร่างยังสามารถปลุกสติปัญญาของมนุษย์ได้อีกด้วย สัตว์ร้ายระดับสูงมักจะมุ่งเป้าไปที่การแปลงร่างเป็นมนุษย์หลังจากแปลงร่างแล้วพวกมันจะสามารถสืบทอดมรดกจากเผ่าพันธุ์ตัวเองได้ ในทวีปนี้แม้ว่าเผ่าพันธุ์สัตว์ร้ายจะแข็งแกร่งมากและสามารถแข่งขันกับเผ่าพันธุ์มนุษย์ได้แต่จำนวนของเผ่าพันธุ์มนุษย์เหนือกว่าแผ่นดินส่วนใหญ่จึงถูกเผ่าพันธุ์มนุษย์ครอบครองในที่สุดที่สัตว์ร้ายต้องการแปลงร่างเป็นมนุษย์เพราะร่างกายมนุษย์เอื้อต่อการฝึกฝนมากกว่าสัตว์ร้าย ในระดับการฝึกฝนเดียวกันเผ่าพันธุ์มนุษย์ใช้เวลาในการฝึกฝนน้อยกว่าสัตว์ร้ายมากและพลังการต่อสู้ก็ไม่ได้แตกต่างกันมากนัก สิ่งนี้ทำให้เผ่าพันธุ์สัตว์ร้ายจำนวนมากอิจฉาข้อเสียอย่างเดียวคืออายุขัยของเผ่าพันธุ์มนุษย์นั้นค่อนข้างสั้นไปเล็กน้อย พยัคฆ์เทพรู้ความจริงข้อนี้โดยธรรมชาติดังนั้นสำหรับสมุนไพรแปลงร่างนี้ไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าการมีโอกาสกำจัดศัตรูตัวใหญ่เช่นนี้ยิ่งไปกว่านั้นในระดับของพยัคฆ์เทพสมุนไพรแปลงร่างไม่ได้มีค่าสำหรับมันนักหากต้องการแปลงร่างเป็นมนุษย์ก็สามารถใช้พลังปีศาจเพื่อตระหนักถึงมันด้วยตัวเองก็ได้ หลินเย่าหยางที่ซ่อนตัวอยู่ข้างๆรู้ว่าทั้งสองกำลังจะต่อสู้กันแล้วบรรยากาศรอบตัวเริ่มผิดปกติจนเขาตกใจหลินเย่าหยางมองไปทางซ้ายทางขวาอย่างรวดเร็วพยายามหาที่ซ่อนทันใดนั้นหลินเย่าหยางก็สังเกตเห็นว่ามีถ้ำแห่งหนึ่งไม่ไกลจากพยัคฆ์เทพมีรอยร้าวบางส่วนที่ประตูถ้ำและมีรูขนาดใหญ่เปิดอยู่ตรงกลางประตู หลินเย่าหยางเดาว่านี่อาจเป็นถ้ำของพยัคฆ์เทพทันใดนั้นเองระบบก็แจ้งเตือนขึ้นมาในใจของเขาทั้งแก่นคริสตัลทักษะการต่อสู้ทักษะลับวัสดุธรรมชาติสมบัติของโลกและแม้แต่ทารกพยัคฆ์เทพที่อยู่ภายในถ้ำหัวใจของหลินเย่าหยางร้อนรุ่มเขารู้สึกถึงพลังงานที่ผันผวนมากขึ้น เรื่อยๆในอากาศหลินเย่าหยางมองไปที่ตำแหน่งของพยัคฆ์เทพกัดฟันแล้ววิ่งเข้าถ้ำเสือหลินเย่าหยางพยายามอย่างดีที่สุดที่จะไม่เปิดเผยตัวเองเขาวิ่งไปอย่างรวดเร็วแต่พยัคฆ์เทพและกวางเอ๊ลไม่ได้ให้โอกาสหลินเย่าหยางมีเวลาเตรียมตัวเขาของกวางเอ๊ลขนาดใหญ่ที่ดูเหมือนกิ่งไม้โบราณ จู่ๆก็สว่างขึ้นความเข้มของแสงดูเหมือนจะส่องสว่างไปทั่วโลกใบเล็กที่ถูกปกคลุมด้วยม่านพลังจนมองไม่เห็นพยัคฆ์เทพมองไปที่กวางเอลฝั่งตรงข้ามด้วยท่าทางสง่างามมันรู้ว่าศัตรูเก่าจะต่อสู้อย่างหนักเพื่อสมุนไพรแปลงร่างจริงๆแล้วเมื่อเขาของกวางเอลสว่างถึงขีดสุดหลินเย่าหยางก็รู้สึกว่าดวงตาของเขาไม่สามารถเปิดได้อีกต่อไปหากบังคับดวงตาให้เปิดออกเกรงว่าแสงจะแทงจนตาบอดในทันที แค่จุดเริ่มต้นของการปลดปล่อยทักษะก็น่ากลัวแล้วมีเพียงพยัคฆ์เทพเท่านั้นที่เผชิญแบบหน้าไม่เปลี่ยนสีด้านในดวงตาของมันมีเส้นสีม่วง 2-3 เส้นแล่นปลาบๆมันจ้องไปที่กวางเอลไม่ละสายตาทันใดนั้นจุดแสงจำนวนมากก็ระเบิดออกจากเขากวางจุดแสงสีขาวที่ส่องประกายนับไม่ถ้วนปกคลุมท้องฟ้าเหมือนฝนที่ตกลงมา มีความสง่างามในดวงตาของพยัคฆ์เทพรอบๆร่างกายของมันปรากฏม่านแสงสีม่วงปกคลุมตูมหลังจากจุดแสงสีขาวจุดแรกสัมผัสม่านแสงสีม่วงของพยัคฆ์เทพก็เกิดการระเบิดครั้งใหญ่ในทันทีคลื่นกระแทกแพร่กระจายพัดเสื้อผ้าของหลินเย่าหยางจนโบกสะบัดอย่างรุนแรง ใบหน้าของหลินเย่าหยางเปลี่ยนไปอย่างมากแค่จุดแสงจุดแรกก็ทรงพลังขนาดนี้ บทที่ 39 นี่คือจุดแสงแรกคลื่นกระแทกที่กระจายออกมายิ่งใหญ่มากจนน่าตกใจหลินเย่าหยางแทบจะยืนขึ้นไม่ได้ประเด็นก็คือมีจุดแสงมากมายไม่รู้จบทั่วท้องฟ้ากำลังตกลงมาอย่างรวดเร็วก่อนที่จะรู้ถึงผลกระทบจากพลังของจุดแสงเหล่านี้หลินเย่าหยางรู้สึกว่าทิวทัศน์นั้นสวยงาม จริงๆเมื่อจุดแสงแรกระเบิดหลินเย่าหยางก็รู้สึกหนาวสันหลังเมื่อมองไปที่จุดแสงทั่วท้องฟ้าที่เขาชื่นชมเขารู้สึกเพียงว่าทั้งหมดนั้นเป็นความงดงามของวิญญาณร้ายจากนรกที่จะสังหารทุกชีวิตหากพวกมันตกใกล้ๆตัวเองเขาจะต้องถูกฆ่าอย่างแน่นอนล้อเล่นหน้านี่มันเป็นการโจมตีเต็มกำลังจากสัตว์ร้ายระดับ8นะ หากแม้แต่ผู้ฝึกฝนระดับจอมยุทธขั้น5ยังฆ่าไม่ได้ก็แปลกแล้วหลินเย่าหยางหวาดกลัวราวกับว่าวิญญาณของเขากำลังจะหมดสติเขาวิ่งอย่างสิ้นหวังไปที่ถ้ำของพยัคฆ์เทพยิ่งไปกว่านั้นโล่บนร่างกายของพยัคฆ์เทพก็เพียงพอที่จะปกป้องเขาหากเขาไม่วิ่งไปที่ถ้ำของพยัคฆ์เทพหลินเย่าหยางก็ไม่รู้จะไปซ่อนที่ไหนแล้ว ตูมตูมตูมจุดแสงหลายจุดระเบิดบนโล่พลังงานของพยัคฆ์เทพนี่คือการโจมตีที่ทรงพลังที่สุดของกวางเอลต่อให้เป็นพยัคฆ์คอเทพก็ไม่ง่ายที่จะต้านทานพยัคฆ์เทพพูดด้วยเสียงทุ้มลึกคุณต้องการต่อสู้กับฉันจนตายจริงๆเหรอกวางเอลพูดอย่างเย็นชาแน่นอนว่าไม่ยังมีทางออกอยู่นั่นคือคุณและฉันจะแลกเปลี่ยนกัน แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าคุณจะไม่ให้ความร่วมมือแน่นอนว่าฉันทำได้แค่ใช้วิธีที่หยาบคายกว่าฉันเดาว่าคุณคงเข้าใจ ในขณะที่กวางเอลพูดมันก็มองไปที่ด้านหลังพยัคฆ์เทพมันตกตะลึงราวกับว่าเห็นบางอย่างจากนั้นใบหน้าของมันก็เต็มไปด้วยรอยยิ้มเยาะเย้ยกวางเอลพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชาแลกเปลี่ยนกับฉันหากฉันผ่านทันสวรรค์ได้ด้วยตัวเองคุณควรจะรู้ว่าฉันจะเอาชนะคุณได้อย่างง่ายดายแน่นอน เมื่อถึงเวลานั้นฉันจะไม่สุภาพแบบนี้แล้ว กวางเอลยังคงคุกคามพยัคฆ์เทพสิ่งที่มันเห็นเมื่อกี้คือหลินเย่าหยางซึ่งวิ่งหนีท่ามกลางการระเบิดของจุดแสงตามธรรมชาติเมื่อมองไปที่หลินเย่าหยางที่วิ่งไปที่ถ้ำเสือแสงในดวงตาของกวางเอลก็กระพริบไม่รู้ว่ากำลังคิดอะไรอยู่เขาบนหัวเริ่มเปล่งประกายอีกครั้ง หลินเย่าหยางไม่รู้เรื่องพวกนี้เขาอยู่ในสถานการณ์ที่น่าสังเวชเสื้อผ้าขาดรุ่งริ่งเมื่อหนีออกมาจากพุ่มไม้เขาก็แทบจะกลายผ้าขี้ริ้วแล้ว จู่ๆหลินเย่าหยางก็รู้สึกว่าแรงระเบิดรอบตัวดูเหมือนจะค่อยๆน้อยลงเรื่อยๆในที่สุดก็หายไปดูเหมือนว่าพลังโจมตีทั้งหมดจะรวมศูนย์อยู่ที่พยัคฆ์เทพเขามีความสุขมากจนเกือบจะร้องไห้ในที่สุดกวางเอ๊ลก็รู้ว่าต้องเล็งไปที่เป้าหมายใบหน้าของหลินเย่าหยางเปี่ยมไปด้วยความสุขเขาไม่กล้าที่จะอยู่ที่เดิมเพื่อรอการระเบิดเขาคว้าโอกาสและวิ่งไปที่ถ้ำเสือโดยไม่เหลียวหลัง หลินเย่าหยางไม่รู้ว่าที่เขาสามารถวิ่งผ่านไปได้อย่างปลอดภัยทั้งหมดเป็นเพราะกวางเอ๊ลประตูถ้ำไม่รู้ว่าได้รับความเสียหายจากอะไรถึงมีรูขนาดใหญ่ที่ประตูนอกจากนี้หลินเย่าหยางไม่ถูกตรวจพบโดยพยัคฆ์เทพภายใต้โล่แสงของระบบ ดังนั้นเขาจึงบุกเข้าไปในถ้ำโดยไม่มีอันตราย ทันทีที่หลินเย่าหยางเข้าไปในถ้ำก็รู้สึกราวกับว่ามีบางอย่างปิดกั้นทางเข้าถ้ำหลังจากเข้าไปแล้วรู้สึกว่าหูของเขาดูเหมือนจะโล่งขึ้นในทันทีเสียงของการระเบิดครั้งใหญ่ภายนอกไม่สามารถเข้าถึงหูของเขาได้อีกต่อไปถ้ำเงียบสงบมากไม่เหมือนกับสัตว์ร้ายทั่วไป อื่นๆที่ไม่ค่อยดูแลถ้ำของตัวเองจนยุ่งเหยิงมากถ้ำพยัคฆ์เทพดูสะอาดและเป็นระเบียบพื้นดินทั้งหมดปูไว้ด้วยวัสดุแม้ว่าจะไม่ได้เฉพาะเจาะจงแต่ก็ยังแตกต่างจากสัตว์ร้ายอื่นๆมากหลินเย่าหยางอดไม่ได้ที่จะจินตนาการถึงพยัคฆ์เทพที่กลายเป็นร่างมนุษย์แล้วนั่ง ยองๆบนพื้นและกระจายวัสดุบนพื้นที่ละอันมันก็ตลกดียิ่งไปกว่านั้นถ้ำยังสะอาดและเป็นระเบียบมากไม่มีกลิ่นเหม็นน่ารังเกียจในอากาศเช่นเดียวกับในถ้ำหมีทองดำที่มืดมิดเมื่อวานนี้เพดานถ้ำไม่สูงงอมากไม่มีอะไรแขวนอยู่บนผนังมีเปลวไฟสีม่วงลุกโชนและไม่มีสัญญาณว่าเปลวไฟที่ปล่อยออกมาจะอ่อนลงนี่คือพลังของผู้แข็งแกร่งสัตว์ร้ายระดับ8การเคลื่อนไหว ใดๆก็สามารถปลดปล่อยพลังงานให้คงอยู่เป็นเวลานานได้แม้ว่าหลินเย่าหยางจะปลดปล่อยพลังแห่งราชามดะจนหมดก็ไม่สามารถคงอยู่ภายนอกได้ถึง5นาทีโดยไม่มีเป้าหมายใดๆหลินเย่าหยางไม่ได้ดูอะไรมากนักและเดินเข้าไปข้างในเขาไม่ได้มาดูว่าพยัคฆ์เทพตกแต่งถ้ำอย่างไร หลินเย่าหยางมาที่นี่เพราะต้องการได้รับสมบัติท้าทายสวรรค์แม้ว่าถ้ำพยัคฆ์เทพจะดีมากแต่นั่นคือเทียบกับสัตว์ร้ายด้วยกันถ้าเทียบกับห้องโถงหลักของตระกูลหลินแล้วมันไม่มีอะไรให้ดูโดยธรรมชาติหลินเย่าหยางเดินเข้าไปข้างในโดยไม่ลังเลพยัคฆ์เทพและกวางเอ๊ลที่อยู่ข้างนอกอาจหยุดมือและกลับเข้ามาในถ้ำได้ตลอดเวลา ตลอดหากตัวเองถูกพยัคฆ์เทพจับได้ในถ้ำพระเจ้าเท่านั้นที่รู้ว่าเขาจะต้องทนทุกข์ทรมานขนาดไหนขณะที่หลินเย่าหยางกำลังคิดก็วิ่งไปถึงส่วนลึกของถ้ำแล้วหลังจากเลี้ยวผ่านมุมหนึ่งเขาก็ตะลึง บทที่40หลินเย่าหยางรู้สึกเพียงแสงจำนวนมากที่ส่องมากระทบใบหน้าของเขาเขาชะงักไปเล็กน้อยจากนั้นก็มองไปที่มันดวงตาของเขาถึงกับต้องเบิกกว้างเท่ากับกระดิ่งทองแดงอะไรอยู่ตรงหน้าคุณบ้าเอ้ยแกนคริสตัลที่สูงเท่าเนินเขาแกนคริสตัลทุกชนิดปล่อยแสงสี ต่างๆออกมาเหมือนกองก้อนหินที่ไร้ค่ารวมกันอยู่ในสถานที่นั้นลมหายใจของหลินเย่าหยางเริ่มหนักขึ้นฮ่าฮ่าฮ่าใช่แล้วในสายตาของสัตว์ร้ายระดับ8มันจะต้องการแกนคริสตัลระดับต่ำที่น่าสมเพชเหล่านี้ไปทำไมแต่หลินเย่าหยางแตกต่างกันสำหรับเขาแกนคริสตัลแต่ละอันมีความสำคัญอย่างยิ่งมีหลายสิ่งที่สามารถทำได้ สิ่งที่หลินเย่าหยางมองเห็นบนพื้นผิวในจำนวนนั้นมีแสงหลายจุดที่คล้ายกับแกนคริสตัลระดับ7มากหลินเย่าหยางกลืนน้ำลายขณะที่เขากำลังจะก้าวเข้าไปในห้องหินที่เก็บแกนคริสตัลจำนวนนับไม่ถ้วนก็เกิดสัญญาณเตือนขึ้นในใจเมื่อเท้าของเขาใกล้จะแตะพื้นราวกับว่าเขากำลังก้าวเข้าสู่หายนะครั้งใหญ่ หลินเย่าหยางตกใจระบบในใจก็พูดว่ามีจิตสำนึกของพยัคฆ์เทพทิ้งไว้ที่ประตูห้องหินแห่งนี้หากคุณเข้าไปจะถูกพบทันทีพยัคฆ์เทพสามารถกลับมาหยุดคุณได้ทันทีและคุณจะไม่มีที่ให้วิ่งหนีเมื่อได้ยินเช่นนี้หลินเย่าหยางก็เหงื่อแตกพลั่กทันทีเขาถามในใจอย่างรวดเร็ว แกนคริสตัลเหล่านั้นย่อยสลายได้หรือไม่ได้คราวนี้มีเพียงคำตอบง่ายๆหลินเย่าหยางถามต่อไปจิตสำนึกที่ทิ้งไว้โดยพยัคฆ์เทพสามารถทำร้ายฉันได้หรือไม่ด้วยการปกป้องของโล่แสงจากระบบ มันจะไม่สามารถทำอันตรายคุณได้คำตอบของระบบนั้นชัดเจน หลินเย่าหยางมองไปที่แกนคริสตัลนับไม่ถ้วนในห้องหินเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่ร่องรอยของความโลภจะปรากฏในดวงตาของเขา ไม่มีทางในโลกนี้ยกเว้นผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดไม่มีใครที่จะปฏิเสธการล่อลวงเหล่านี้ได้ไม่ต้องพูดถึงอย่างอื่นแค่แกนคริสตัลระดับ7อันเดียวก็สามารถทำให้ผู้คนร่ำรวยกินดื่มมอทั้งชีวิตก็ไม่สามารถใช้มันได้อย่างหมดจดมีแกนคริสตัลมากมายอยู่ตรงหน้าคุณหากคุณไม่โง่และจัดการกับมันอย่างถูกต้องด้วยแกนคริสตัลเหล่านี้แม้ว่าคุณจะไม่สามารถเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดได้แต่สามารถจ้างผู้แข็งแกร่งจำนวนมากให้ติดตามคุณได้ หัวใจของหลินเย่าหยางเต็มไปด้วยความบ้าคลั่งควรเสี่ยงหรือไม่หากสามารถหลบหนีจากที่นี่และกลับไปที่เมืองสามารถพูดได้ว่าวันดีๆจะมาถึงจริงๆแล้วยิ่งไปกว่านั้นกวางเอลข้างนอกนั้นชัดเจนว่าเป็นศัตรูกับพยัคฆ์เทพหากมีบางอย่างผิดปกติกับถ้ำพยัคฆ์เทพกวางเอลอาจจะช่วยฉันหรือแม้แต่หยุดพยัคฆ์เทพไม่ให้กลับมาขัดขวางฉัน หากคุณวิ่งออกจากถ้ำพยัคฆ์เทพโดยไม่ปล้นอะไรไปเลยมีโอกาสที่จะถูกกวางเอลขัดขวางตอนนี้คำถามที่สำคัญที่สุดคือจะรู้ได้อย่างไรว่ากวางเอลด้านนอกจะเคลื่อนไหวแบบไหนพวกมันทั้งหมดเป็นสัตว์ร้ายระดับ8ซึ่งสามารถพูดได้ว่าฉลาดกว่ามนุษย์ทั่วไปมาก กวางเอลจะต้องเห็นกลอุบายเล็กๆน้อยๆนี้ได้อย่างแน่นอนกวางเอลอาจจะช่วยตัวเองเพื่อสิ่งที่มันต้องการก็ได้แต่ถ้ากวางเอลอารมณ์ไม่ดีมันอาจจะไม่ช่วยตัวเองหลินเย่าหยางรู้ดีว่านี่เป็นการพนันครั้งใหญ่หลังจากรู้ว่าถ้ำซึ่งเต็มไปด้วยความมั่งคั่งที่ไม่มีใครเทียบได้นั้นสามารถเข้าไปได้ไม่นานนักหลินเย่าหยางก็ลุกขึ้นยืนอีกครั้ง ตราบใดที่ค้นพบทักษะระดับลึกลับและสามารถหลบหนีได้อย่างปลอดภัยการเดินทางครั้งนี้ก็คุ้มค่าหลินเย่าหยางไม่ลังเลอีกต่อไปเขาเดินอย่างรวดเร็วเข้าไปในห้องหินยังไปได้ไม่ไกลก็รู้สึกถึงคลื่นพลังงานที่ไม่ค่อยแข็งแกร่ง3จุดหลินเย่าหยางตกใจเขาคิดย้อนกลับไปดูเหมือนว่าพยัคฆ์เทพจะพูดอะไรบางอย่างก่อนหน้านี้ว่าอย่าคิดว่าถ้ามันให้กำเนิดลูกชายความแข็งแกร่งจะอ่อนแอแรง ใบหน้าของหลินเย่าหยางเปลี่ยนเป็นสีขาวหรือว่าจะมีเสือน้อย3ตัวอยู่ข้างในลูกของสัตว์ร้ายระดับ8แม้ว่าพวกมันจะยังเด็กก็สามารถจัดการเขาในฐานะจอมยุทธตัวน้อยได้ในเวลานั้นหลินเย่าหยางเริ่มมีความคิดที่จะถอนตัวแล้วอย่างไรก็ตามร่างกายของเขายังคงเดินไปข้างหน้าเดี๋ยวก่อนมีรังไหมสีขาวขนาดใหญ่3รังอยู่ตรงนั้น รังไหมอะไรพลังงานที่ผันผวนถูกส่งมาจากภายในหลินเย่าหยางรู้ในทันทีนี่คือลูกหลานของพยัคฆ์เทพเอ๊ะพยัคฆ์เทพไม่ใช่เสือหรอกหรือแล้วเสือออกลูกเป็นตัวไม่ใช่หรืออย่างไรก็ตามรังไหมทั้ง3นี้คืออะไรสมองของหลินเย่าหยางเริ่มลัดวงจรเป็นเรื่องยากที่จะเข้าใจว่ารังไหมสีขาวคืออะไร ระบบจึงให้คำอธิบายที่เหมาะสมกับหลินเย่าหยางในหัวของเขาภายในรังไหมคือพยัคฆ์เทพทารก รังไหมสีขาวเกิดจากการที่พยัคฆ์เทพไม่ต้องการให้ลูกๆเกิดก่อนกำหนด จึงใช้วิธีลับปิดผนึกพวกมันไว้ วิธีลับนี้ไม่เพียงปิดผนึกยังเป็นประโยชน์กับลูกๆของมันอีกด้วย ผนึกจะช่วยล้างไขกระดูกและขัดเกลากระดูกตลอดเวลา หลินเย่าหยางอดไม่ได้ที่จะตบลิ้นของเขาหลินเย่าหยางคิดว่าถ้าเขาได้พยัคฆ์เทพทานกอตัวใดตัวหนึ่งเป็นคู่หูคงเป็นที่น่าหวาดกลัวหากเติบโตขึ้นมาในอนาคตหลินเย่าหยางกลืนน้ำลายหากได้รับพยัคฆ์เทพทารกหรือแกนคริสตัลสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็เพียงพอให้เขาหลีกเลี่ยงปัญหาที่ไม่มีที่สิ้นสุดในอนาคตหลินเย่าหยางรู้ดีว่าตอนนี้เขาต้องตัดสินใจทันทีว่าเขาจะเอาอะไรไป หลินเย่าหยางไม่ใช่คนลังเลและเขาไม่สามารถเสียเวลาไปได้มากกว่านี้ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นภายนอกบ้าง